ยุทธพงศ์ครับเชิญ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับตามที่วันนี้ สภาผู้แทนราษฎรนะครับได้พิจารณา ร่างพระราชบัญญัติยกฐานะ ศาลแขวงนครไทยศาลแขวงพยัคฆภูมิพิสัย และศาลแขวงเวียงป่าเป้า เป็นศาลจังหวัดนะครับ กับผม ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม นะครับ ในพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ผมต้องกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ยเป็นอำเภอที่อยู่ทางตอนใต้สุดของจังหวัดมหาสารคามนะครับมี ชายแดนติดต่อกับอำเภอร้อยเอ็ด จากติดต่อกับจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ห่างไกลจากจังหวัดการเดินทางนะครับต้องใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ศาลแขวงพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ยปัจจุบันที่เปิดบริการอยู่นะครับก็เป็นการเช่าสำนักงานนะครับแล้วก็มีความแออัดซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับ ศาลแขวงพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ยนะครับก็มี ประชาชนนะครับมาใช้บริการจำนวนมากประกอบไปด้วยประชาชนจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยอำเภอนาดูนอำเภอยางศรีสุราษฎร์ และอำเภอนาเชือก ท่านประธานครับสถานที่ในการ ตั้งนะครับ ศาลจังหวัด พยัคฆภูมิพิสัยคือศาลจังหวัด ที่จะตั้งขึ้นใหม่เนี่ยก็มีสถานที่นะครับ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยการคมนาคมขนส่งนะครับก็มีถนนนะครับที่ผ่านบริเวณที่ทำการใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้า ประชากรเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ระยะทางนะครับก็ห่างไกล แล้วก็เป็นธรรมดาครับท่านประธานนะ คดีความเนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นตามมาด้วยทั้งที่คดีเนี่ยไม่มีใครอยากให้เพิ่มขึ้นแต่ในเมื่อ มีประชากรนะครับเพิ่มขึ้นนะครับก็มีเรื่องที่เข้าสู่ศาลมากขึ้นผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามขอสนับสนุนนะครับให้มีการยกระดับศาลแขวงพยัคฆภูมิพิสัยขึ้นเป็นศาลจังหวัด ขอกราบขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณนะครับ